อยากจะชวนเจ้าไปลง สวัสดีค่ะ ครูสิตามาแล้วจ้าผู้ร่าเริงและเบิกบานในผลลัพธ์ สวยว่าบางครั้งมองตัวเองแล้วเคยหลงรักตัวเองไหม เป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิงก็สวยบ้าจริงๆนะ ใครบอกแม้บอกเองลูกคนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะวันนี้วันที่18แล้วค่ะสาบานได้ว่าจะมาแป๊บๆสวัสดีครูจ๋าคุณกฤษชนกครูมีนคุณโคชโชคดีค่ะครูปุ๊กเนี่ยคุณชมพูนุชคุณจุ๊บแจงคุณเจ้าหญิงสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะบ้านเกิดของดิฉันเองคิดจะบินไม่เคยลืมดินที่เดิน คุณสันสราคุณแอนผู้มั่งคั่งสวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วไปให้ถึงเปลี่ยนชื่อได้ไหมลูก เป็น ฝันไวได้ง่ายอะไรเงี้ย <laughs> คือมันจะได้แบบดูง่ายขึ้น
ฝันไวถึงแล้วนะจ๊ะ
ฟังไวฝันไวถึงแล้วอะไรเงี้ย เร็วจังอะไรเงี้ยเร็วจังยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย คุณนขามเหรอคุณเกสรสวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชพี่จ๋าสวัสดีคุณโชติกาคุณเจมุกซี่สวยคุณบอสครูกิมนะคะสวัสดีเจ๊พรสุภาพรด้วย
สวัสดีเขาด้วยแบบ
สวัสดีนะคะคุณชัชวัฒน์ศักดิ์สิริธนากุลโค้ชชมพู่สวัสดีค่ะคนนิ่มสวัสดีคุณทาวรัตน์สวัสดีค่ะ ตอนนี้สัญญาณชัดไหมคะเราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพค่ะ
นครสวรรค์อะไรเด่น
อะไร ลูกชิ้นปลากาย
นครสวรรค์ ไม่ใช่
สถานที่เที่ยวหรืออะไร
อะไรที่ว่าเด่นที่สุดของกิน
กับ
ของกินอะไรเด่นที่สุด
ครูสิตา
จะเล่นแล้วหน่อย หมดเลย
ครูสิตาเด็ดที่สุดในนครสวรรค์แล้วค่ะ สวัสดีคุณมิ่งขวัญคุณน้อง
เราจะเล่นแล้วหน่อย
ครูอาริสธันนรีเอาว่าจะเล่นมุกนี้เหรอเอาตรงพอดีเลยสุดยอดอะ พี่ต่ายเขาถามว่าจังหวัดนครสวรรค์อะไร
เด็ดที่สุด
เด็ดที่สุด คำตอบคือครูสิตา คิดว่าเป็นอย่างนั้นสักครู่เดียว เต้นมากไม่ได้อยู่ภัตตาคาร ตอนนี้ทักภัตตาคารมองกูหมดแล้ว สวัสดี
ตั้งแต่ตะเกียบหัวเราะกันทั้งคู่พี่น้อง
สวัสดี สวัสดีทุกคนค่ะอ้าวคุณมีนเดี๋ยว คำ มาอุทัยไหมครูวัดท่าซุงกลับคืนนี้แล้วลูก เดี๋ยวค่อยมา อยากอ่าน ใครจำคำขวัญ จังหวัดของตัวเองได้
เออ
อยากรู้พิมพ์มาหน่อยอยากอ่านระหว่างรอเพื่อนนะคะขอเวลา1
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
นาทีเดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะคะกับวันนี้ Day 19ค่ะกับครูสิตาผู้ร่าเริงและเบิกบานที่สุดในจักรวาลค่ะสักครู่เดียว คุณสุธารัตน์บอกว่ารักครูครูทำให้หนูตื่นรู้ชอบคุณชอบคุณ love you อะไรแม่ตกใจ
อืม ไม่มีหวานไม่มีติด เดี๋ยวนะ
อุ้ยคุณรัชดาพรรุจิศักดิ์ชื่อเดียวกันเลยค่ะดิฉันเมื่อก่อนชื่อรัชดาพรค่ะ
พุ่มจ้ะ
เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อแล้ว ชอบชุดจังเอฟไหมลูกสวัสดีครูเอี่ยวสุริรัตน์โสภากุลสวัสดีครูปุ้มปุ๊บปั๊บสวัสดีบอสครูแม่ไรค่ะ คุณพิมพ์ทุกพิมพ์คุณนกทุกนกคุณแดงคุณแตง คุณก้อยคุณกบคุณสลบ คุณวันคุณหนุ่งหนิงคุณปานีคุณสมศรีคุณสมชายคุณประจิมคุณทักษิณคุณเอ็มเจคุณเอเจม คุณแม่มดคุณแม่ไก่คุณแม่ไข่สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวกินแก้วนี้หมดเริ่มเลย คุณพินทุกพินสวัสดีคุณอิงฟ้าคุณอิงน้ำ สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กคุณป๊อป ช่วงขังชื่อแห่งชาติสวัสดีสาวๆมุสลิมทุกคนค่ะคุณใบคุณกันวรัตน์นะคะคุณป่าสวย มาฟังนะคะคุณยิมมี่บอกว่า
อ่าผมไปเรียนก่อนนะ
ผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอกระยองวิ ใครมีน้ำปลา ระยองส่งมาให้ลองกินหน่อยอยากรู้น้ำปลารสเด็ดของระยองเป็นยังไงเฮ้ยน่าไป คำขวัญดี พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตร นำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีครูอ่านถูกไหมประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันหลือลั่นเมืองชุมทางสระบุรีค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ ขออ่านอีกอันหนึ่งนะเมืองฟ้าแดด สูงยางโป่งลางเลิศล้ำวัฒนะ ภูไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปาง
โมลำปาง
คำขวัญเพราะจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีรถฟ้าเลยไม่มีรถฟ้าหรอเขาไม่มีรถฟ้าเกี่ยวกับรถฟ้า
เพิ่งรู้
เขาเป็นใหม่ปะ
อ่านนิดนึงอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปลาแรดรสดี ปลาแรดแดดเดียวมาหน่อยลูกประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกังตลาดนัดดังโคกระบือโอเคฉันจะไปโคกระบือ สวัสดีทุกคนค่ะมีความสุขมากเลยนะวันนี้เราได้อ่าน
มี ตลาด
เฮ้ยดีใจอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาเดี๋ยวเราไปติดตามช่องแม่นะลูกนะเมาส์กัน พร้อมเลยเนาะเอาเลยป่ะ
ไปจะดึกแล้ว
อ่ะเหรอบอกมาแป๊บเดียว เดี๋ยวจะดึกแม่กลับก่อนได้เลย แม่จะได้ไม่ดึก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะโอเคสวัสดีทุกคนเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก19คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะนะคะสวัสดีคุณหนึ่งลพบุรีนะคะชัยนาทนครสวรรค์ปทุมธานีระยองฮินะคะภาคเหนือยันภาคใต้นะคะภาคกลางอีสานเหนือออกตกได้หมดรวมถึงนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะกัมพูเดียลาวนะคะเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์ฟินแลนด์นอร์เวย์อเมริกานะคะอังกฤษทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ นะคะคุณตาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่ครูจะกลับกรุงเทพตอนนี้เราอยู่นครสวรรค์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะวันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในวันที่18เมื่อวานนี้ที่ต่อเนื่องนิดนึงนะคะเป็นเนื้อหาต่อกันนะคะ90วันของครูสิตาแม่สวัสดีจ้ะ เป็นเนื้อหาต่อเนื่องกันนะคะของเราเนี่ยวันนี้นะคะถ้าใครที่เรียน90วันโขลกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่และใหญ่กับครูสิตาไม่ได้ผลขอโทษนะคะพูดหยาบๆเอาเท้ามาเหยียบหน้าครูได้เลยเพราะสิ่งที่ครูสอนคือประสบการณ์ตรงค่ะถ้าวันนี้คุณบวกขาดไม่มีไม่ได้ผลลัพธ์ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าใครเรียนขาดไปวันหนึ่งมันคือโปรแกรมต่อเนื่องดังนั้นต้องเรียนต่อกัน90วันนะคะสำหรับใครที่พร้อมที่จะได้ผลลัพธ์ใหญ่นะคะแล้วครูก็เห็นลูกศิษย์หลายคนบอกว่าหนูได้ผลลัพธ์เยอะมากเลยหนูได้ผลลัพธ์เยอะมากเลยจากการเรียนบางคนเรียน3วันนะคะใครที่ไขทางได้แล้วบางคนเรียนนะคะ5วันมั้งได้เลื่อนขั้นหรืออะไรนะคะหลายคนมากเลยนะคะอ่าน inbox ไม่ทันต้องถามแอดมินของครูนะคะเรียกว่าเยอะจริงๆครูตาต้องขออนุญาตไม่ได้ตอบหลายช่องทางมากๆเลยตอบไม่ไหวตอบไม่ทันนะคะโอเคครูเริ่มเลยวันนี้วันที่19นะคะกับสิ่งที่เราจะต้องเจอในวันที่18นั่นคือการที่เราจะต้องเจอคนมากมายมากมายมากมายมาทำให้เราตุ้มปักตุ้มเป๋ค่ะแล้วเราก็จะ เลือนลางกับเป้าหมายเข้าใจความหมายนี้ไหมคุณจะเลือนลางกับเป้าหมายมากๆเลยนะคะเพราะว่าหลายคนค่ะเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเรามักจะ ตั้งเป้าไว้พอมันผ่านมาสักครึ่งเดือนเนี่ยเป้าหมายมันเริ่มเจือจาง เหมือนน้ำค้างที่หาไม่ค่อยเจอ สังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่นะคะจะเป้าหมายไม่ค่อยคมชัดจริงหรือไม่จริงถามตัวเรา เป้าหมายเราเลือนลางจริงหรือไม่จริงคะในวันที่19และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่ที่ครูเจอคือคนที่ เป้าหมายเลือนลาง ตั้งแต่วันที่18คุณจะเริ่มหมดพลังคุณจะเจอประมาณวันที่9 10 11แล้วคุณก็จะมาเจอวันที่ประมาณ18คุณจะแบบเอาไงดีเอาไงดีอย่างเงี้ยซึ่งครูก็เป็นแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำและประสบความสำเร็จเร็วจริงๆค่ะคือมันยิ่งคมชัด สำหรับใครที่ตอนนี้เป้าหมายเราเลือนลางต้องเอาใหม่เข้มข้นไม่เข้มข้นเราไม่นอนโอเคไหมและครูบอกก่อนค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเลือนลางมากๆเลยคือตัวเราเองค่ะเพราะเรายังอนุญาตตัวเองให้บวกขาดไม่ได้นี่คือสิ่งที่สองค่ะ คนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะคุณต้อง ชนะในผลลัพธ์ของคุณคุณต้องชัดเจนในเป้าหมายของคุณเพราะคุณกำลังเรียนทางลัดระดับโลก ทีฮาร์ฟเอ็กเคอร์โรเบิร์ตคิโยสกิ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ลอนดาเบิร์น คนที่เป็นคนประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและคุณกำลังรู้ทางลัดเดียวกันผ่านตำนานที่ยังไม่ตายคือครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้จากคนอยู่ห้องเช่าก้าวขาสู่คฤหาสน์7 เดือน100 ล้านของจริงมานั่งสอนคุณไม่มีใครบนโลกนี้มานั่งสอนคุณแบบนี้แต่สิ่งที่ครูสอนเพราะครูรู้ว่าใครเจอครูโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะ ถ้าใครที่หยุดไปต้องรีบมาใหม่นะคะหยุดตื่นเต้นค่ะต้องรีบเปลี่ยนอารมณ์ใช่นั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณเป็นคุณไม่ได้ตื่นเต้นในเป้าหมายครูสิตาตื่นเต้นในเป้าหมายตลอด8 เดือนค่ะถึงเส้นชัยโดยไม่รู้ตัวค่ะ เป้าหมายต้องคมชัดเป้าหมายต้องชัดเจนค่ะ เป้าหมายต้องชัดเจนโอเคไหมและที่สำคัญข้อที่2คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองบวกขาดจริงๆค่ะคือคุณ คิดว่าพรุ่งนี้มันยังมีอ่ะแต่ในขณะที่ครูสิตาคิดว่าพรุ่งนี้กูอาจจะไม่มีเวลามาแก้ตัว ลูกคุณบางคนลูกเพิ่ง5 เดือน6 เดือน7 เดือน คุณยังมีคุณบอกว่าคุณมีเวลา บางคนคุณเคยเห็นไหมคะพ่อแม่ตายพร้อมกัน ลูกยังเล็กอยู่เลย นี่คือเรื่องจริงคุณการันตีชีวิตคุณไม่ได้ค่ะ คุณชอบอ้างว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้แต่ครูสิตาไม่เป็นนักผัดวันประกันพรุ่งค่ะเป็นนักเสียดายเวลาค่ะ รู้ว่า บอกตัวเองตลอดว่าทุกครั้งที่ครูจะทำให้ตัวเองมีพลังคือกูอาจจะไม่ได้ลืมตามาในวันพรุ่งนี้แล้วกูอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ของกูแล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตา รีบค่ะใครอยากคิดเล็กคิดไปใครอยากน้อยใจมึงทำไปเลยใครอยากไม่มีความสุขเรื่องของมึง เพราะชีวิตกูกูไม่รู้พรุ่งนี้กูจะตายวันตายพรุ่ง ครูตื่นเต้นกับเป้าหมายตลอด8 เดือนค่ะแต่หลายคนค่ะ3 วันเลิกตื่นเต้นแล้วครูไม่เคยเลยค่ะ ครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นคนแรกของโลกที่บอกคุณว่ายิ่งตื่นเต้นด้านดียิ่งพลิกชีวิตค่ะข้อที่4ค่ะยิ่งคุณตื่นเต้นด้านดีคุณยิ่งพลิกชีวิตเร็วสุดๆค่ะ นอกจากแน่แน่วในผลลัพธ์แล้วคุณต้องตื่นเต้นกับเป้าหมายค่ะบางคนไม่ได้ตื่นเต้นแต่มันกลายเป็นกดดันน่ะมันกลายเป็นแบบ กูต้องเอาให้ได้กูต้องเอาให้ได้ไม่ต้องเอาให้ได้ รู้แต่ว่ามันได้ชัวร์มันได้ง่ายมันเป็นไปได้ฉันเบิกบานเช็คตัวเองค่ะครูสิตาค่ะในวันที่ประสบความสำเร็จเรามัวแต่สนุกและรักในสิ่งที่ทำจนมันสำเร็จไปแล้วแบบไม่รู้ตัว เข้าใจความหมายที่ครูพูดไหม ครูไม่เคยรอให้วันพรุ่งนี้ไม่พอค่ะ ครูอนุญาตให้ตัวเองทำมันไปเลยค่ะและไม่ได้กดดันกับเป้าหมายค่ะรู้สึกว่ามันได้แบบแช่แป้งนอนมา เพราะครูรู้ว่าความตื่นเต้นด้านดีมันจะพลิกชีวิตเราครูไม่เคยหยุดตื่นเต้นคุณสังเกตไหมเวลาเราตื่นเต้นทำไมครูถึงบอกเราว่าการตื่นเต้นทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วตื่นเต้นด้านดีนะทำไม คุณว่าชีพจรคนจะตาย กับคนที่มันมีชีพจรตื่นเต้น ใครมีโอกาสมีชีวิตรอดคะ พี่ตายตอบค่ะ คนจะตายชีพจรเต้นยังไง ตับแตบ ตับ
อ่อน
แตบคือใกล้ตายอ่อนไปเรื่อยมันก็เหมือนตัวเราค่ะถ้าวันนี้คุณทำตัวล้าโอ๊ยไม่ไหว มันก็ไม่ต่างกับชีพจรที่กำลังจะตายค่ะ แต่คนตื่นเต้นชีพจรเป็นไงคะ
รู้สึกตื่นเต้น
ถูกไหมเหมือนกันค่ะชีพจรมันเหมือนเสียงดนตรีในร่างกายเราถ้าวันนี้เราทำเสียงดนตรีในร่างกายเราให้มันดัง
มันตึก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 
ให้มันตื่นเต้นอยู่ในหัวเราให้มันตื่นเต้นด้านดีอยู่ในตัวเรามันเหมือนเราบรรเลงเพลงอ่ะมันเหมือนเรามันทุกเวลาความตื่นเต้นด้านดีมันจะนำพาชีวิตเราเปลี่ยนเพราะทุกอนูเซลล์ของเรามันตีกลองสะบัดชัยอ่ะ เข้าใจปะ ทำไมครูถึงตื่นเต้นทำไมครูตาอะไรก็ตื่นเต้นอะไรก็ตื่นเอ้าก็กูตื่นเต้นแล้วกูเร็วอ่ะ แล้วแต่นะสอนฟรีไม่เชื่อไม่เป็นไร ตื่นเต้นด้านดีและรู้ว่าแช่แป้งนอนมาไม่กดดัน ไม่ไปคาดหวังด้วยมึงจะเปิดบิลกับกูหรือเปล่าไม่สนใจครับผมรู้อย่างเดียวใครเจอครูโคตรโชคดีใครเจอครูรวยรอดใครจะทำแบรนด์กับฉันรวยตลอดชาติรวยตลอดกาล ใครออกไปไม่เคยเสียใจเพราะรู้ว่าเหลือเฟือเห็นเป้า ไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเลยค่ะในระหว่างที่เราเทรนตัวเองบวกถ้าเราบวกมากพออะไรเกิดขึ้นโคตรดีคิดแค่นี้เลยอะไรเกิดขึ้นโคตรดีอะไรเกิดขึ้นโคตรเจ๋งอะไรเกิดขึ้นโคตรแจ๋วเลย โอ้ยคุณได้คลิปสุดๆเลยอ่ะคลิปนี้ดีมากๆมากๆเลยอย่าลืมแชร์เป็นบุญกุศลให้กับคนอื่นนะคลิปครูสิตาสอนฟรีสำหรับใครที่ไม่ได้เรียน90วันหนูจะต้องทำอย่างไรก่อนเรียนมหากาพย์21วันก่อนสำหรับใครอยากจะรวยอยากจะรอด ทฤษฎีครูสิตาค่ะจากคนที่โคตรจนค่ะกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินเช่าบ้านย้ายบ้านมา20แห่งค่ะไม่เคยมีบ้านของตัวเองค่ะ2ปีที่แล้วยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลย2ปีกว่าที่แล้วค่ะเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตอนนี้มีบ้านมากมายเลยค่ะเกิดจาก การที่เรารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสาบานตรงนี้ให้ตัวเองตายฟ้าผ่าตรงนี้เลย ถ้าไม่เหลือเงิน20บาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันไม่ได้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ครูตายตรงนี้เลยแต่ถ้าได้จริงขอให้ครูรวยมหารวยขอให้ลูกศิษย์ครูที่เดินตามครูทุกคนประสบความสำเร็จโคตรง่ายโคตรสบายค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายเร็วมากๆคือความเหลือเฟือนอกจากความตื่นเต้นด้านดีแล้วเราต้องมีความเหลือเฟือค่ะไม่ใช่ไปคาดหวังกับเขาไม่ใช่ไปกดดันกับเขาไม่ใช่ไปรู้สึกว่ามึงต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นนักสั่งใครค่ะครูสิตาเป็นนักสั่งตัวเองคนเดียวค่ะมึงจะทำไหมไม่ทำแล้วแต่บอกแล้วจบไม่ต้องไปแบบไปเค้นเบมไม่ต้องค่ะไม่คาดหวังค่ะเหลือเฟือ ยังไงจักรวาลก็ส่งคนที่คู่ควรมาให้กับฉันยังไงจักรวาลก็ส่ง สิ่งดีๆมาให้กับฉันยิ่งฉันช่วยคนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นเห็นไหมเราแน่วแน่ที่จะเป็นคนดีเราแน่วแน่ที่จะอารมณ์ดีเราแน่วแน่ในเป้าหมายของเราเราตื่นเต้นด้านดีในเป้าหมายของเราถึง 1,000,000%แช่แป้งนอนมา หลายคนไลฟ์สดไปกูเก่งไหมกูจะขายได้ไหมไม่ต้องซีเรียสค่ะวันนี้คุณช่วยคนมากพอหรือยัง คุณรู้ไหมว่าคุณโชคดี ที่คุณได้เจอครูขนาดไหนบางคนยังไม่รับรู้ถึงความโชคดี หนูยังไม่ดื่มด่ำกับความโชคดีในตัวหนูแค่แชร์หนูยังคิดมากเลยว่าหนูจะแชร์ดีไหม เรื่องราวดีๆกับไม่กล้าแชร์คนอื่นแก้ผ้าคนอื่นฆ่ากันตายเราแชร์ เห็นไหม90วันโขลกจิตปรับใจนี้เหมาะกับใครอยากดูแบบเปลี่ยนชีวิตดูอย่างไรดีคะครูขาดูมหากาพย์21วันและดู90วันโขลกจิตดูคู่เลยค่ะแล้วทำทันทีถ้าคุณไม่ทำชีวิตคุณก็ผ่านไปอีกปีนึงค่ะหรือไม่ก็ถึงวันตายแล้วคุณก็มานั่งดูไลฟ์ครูสิตาไม่ได้แล้วนะคะเพราะตายกดโทรศัพท์ไม่ได้ คนเรามีเวลาเท่ากันค่ะวันหนึ่ง24ชั่วโมง แต่คุณจะบริหารเวลาคุณให้มันเป็นอย่างไรให้ครูสิตาเป็นพี่เลี้ยงคุณสิคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วเรียนคลิปฟรีให้ได้ผลไปแคมป์ค่ะ สำหรับใครครูเชิญชวนเลยค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องได้ไปแคมป์ครูสิตาค่ะเพราะมันคือสุดยอดแคมป์ที่ครูการันตีให้หนูไม่ได้ว่าหนูจะได้เรียนอีกไหม นึกออกปะเราไม่ได้จัดแคมป์มา พอสมควรและแคมป์นี้เป็นแคมป์ที่สร้างประจุพลังงานบวกค่ะ train เราเรียกว่าทุกเส้นเลือดค่ะเปิดเสียงเพลงในหัวใจของเราในทุกอนูเซลล์ของเราทำอย่างไรถ้าคิดว่าขายของไม่ต้องเรียน ถ้าคิดว่าครูสิตาไม่ดีพอสาบานขนาดนี้ยังรู้สึกว่ากูไม่ชอบบล็อกเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ฝากบล็อก Facebook ด้วยพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลไม่ต้องดูค่ะ ไปตลอนทั่วจักรวาลให้ทั่วค่ะเก็บครูสิตาไว้เป็นคนสุดท้ายของชีวิตค่ะมาอัปเกรดผลลัพธ์ครูได้ตลอดค่ะเพราะครูคือของจริงค่ะจนจริงรวยจริงจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด 1,000,000%รีบไปแคมป์นะคะพรุ่งนี้ครูจะขึ้นราคานะคะก้าวกระโดดเลยสำหรับใครตัดสินใจไปแคมป์นะคะจากราคา 150,000 บาทโปรโมชั่นอยู่ 12,900 บาทรีบ add ไปวันนี้วันสุดท้ายของราคานี้นะคะเดี๋ยวจะหาว่าครูไม่เตือนนะคะครูจะปิดรับแคมป์แล้วนะคะเพราะว่าครูอยากได้คนที่บุญเสมอถึงเจอกันจริงๆคนที่ยังไม่ใช่ก็ขอให้ยังไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตค่ะอยู่ที่เดิมต่อไปค่ะใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไปค่ะใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไปค่ะดังนั้นเนี่ยชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูค่ะ คุณเรียนกับครูคุณได้ผลลัพธ์คุณตอบตัวเองได้และคุณก็ไม่ได้ผลลัพธ์คุณก็ตอบตัวเองได้คนที่ไม่ได้ผลลัพธ์ครูกล้าท้าเลยคุณยังไม่ได้ทำคุณมัวสงสัยคุณมัวลังเลคุณไม่ได้เทหมดหน้าตักเหมือนที่ครูเปลี่ยนชีวิตค่ะอย่ารอให้ยถากรรมมาทำให้เราสุดทางค่ะจงเลือกที่จะเปลี่ยน โชคชะตา ฟ้าลิขิตเป็นเราลิขิตเองค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่ขอบคุณที่ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะวันนี้วันที่19แล้วเจอกันใหม่วันที่20ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ Love you นะ สวัสดีค่ะ